แล้วนี่มาจ้ะ
บ่แม่นตื่นบ่
ไป
สบายดีพี่น้องสบายดีซีที่ฮักแพง
กระดาษพูดมา
ทุกทุกคน
จีกว่ะ
ทุกหม่องสุบอนสบายดี
นี่กูซื้อมา
ยามเที่ยงเที่ยงพี่น้องพบพ้อกันกับช่องน้องมินี่เก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีพี่น้องนี่คือการทำตัวแอดเลย
สบายดีพี่น้อง
มึงว่ามากินหน่อยกินเลย
แกงใหม่ก่อนใส่ปลาเค็ง
ยังยังคือไตอยู่นี่นะ
มันออกบ่ดัก
ผมมาบ้านเองบ่มี
<laughs>
จะดีจะดีว่าสิพยายามโจ
เขาห้องกับบ้านยังเคยบ่มีคนนะบ้านละกินีบ่ ละกินีบ่
บ่บ้านมีคนแล้วอยู่ในตรงนี้นะ
อ่ะ
มันจะห้ามเขา <laughs> ช่วงนี้บ่อยากต้องการไปได้พี่น้องเอ้ยพ้นก็ได้
บ่ได้จะกินข้าวใหม่ก็มาซอยเกี๊ยวนั่นแหละ
เบิดข้าวกินเลยได้พี่น้องเอ้ยคนนี้นะ ซีซับวานนี่แหละมันสิฮอดทำไมวะ
อืม
สายบุญเนาะ
สายบุญมิจะซีให้อัน
นี่ให้อันอันให้คนทุกข์คนยาก
คนถูกยากตัวเองว่าบ่มี
ไปไปว่าจะคล้องกันบ่มีกินบาทอ่าสายบุญเฮาไม่ไหวนะครับ
สิมาเกี่ยวข้าวจ้างกินข้าวดอกนี่
เป็นยังเนาะโตกับสองคน
มื้อละสอบสิบ่ได้บ่
สบายดีพี่น้องแม่มันนี่พอมันนี่เคยหลาอีเอื้อยบ่าวพอน้องเต้น หาคนพอดีเนาะ
อ่า อืม
พอดีหาหนาหน้า
อืมลงพร้อมกันเลย
นาโนนก็ตีไปสองมือ ตัวก็ขีดเอาแล้ว
ลงภาพหน้ากันเลยเนาะอย่าไปในด้วยสานมโอ้ย
ค่าแรง ค่าแรงสี่ร้อยเนาะก็นับติดเอาเขากันเขาใหม่กิโลละจักบาท
อืม ติดตามนั่นรถ
ตามนั้นบ่ให้ขาดทุน
อืม
ประมาณสามสอบต่อพันนะเฮ้ย
ได้ ตัวกับพอดีแหละเฮ้ย สี่มือก็ได้แปดร้อย
อืม
เอ้ยสองมือ สองมือก็ได้แปดร้อย
โอ้ยอยากช่วยกันมากเลย
อ้าว
ผมมีนี่แหละที่มาคนเดียวหามือก็ต่อเข่าสามสอบ
ได้
อ่าเมื่อตะขาทำสอบบ่ เพื่อสิแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
เอาหามือกับพันบาทเลยวันละสองร้อย
อืม
ยำแรกบ่ฮักบ่เอ้ยขายมากินเราอยู่เที่ยวอยู่เบิดปี
บ่เลี้ยว
บอก
เห็ดไว้อยู่เนาะ
อ้าว
บ่ทันได้เอามากินจักเม็ด
<laughs>
อ้าวโทเห็ดไว้
มีแต่เที่ยวมากินซื่อๆ
เที่ยวมาบ่ ตายเลย
อ่ะถ่ายเบิ่งไปเพิ่นแกงพี่น้องเอ้ย ใส่ปลาเค็ง
ปล่อยมานำ
มายังเนี่ยเนาะ
ไปมันดำ
ว่าเอื้อย แต่อยากเอาไปซื้ออัน
มะขาม
ใบลำไยแทน
หูแล้วนี่ห้องรีบเอามาค่ะจัดอันนี้เอาแต่ทงมาคืนก่อน
อืมพอดีปี
มันยังอึดยังอยากเลย
มันบ่มีตัวใหญ่
มันนุ่ม มองเห็นนั่นกระปูอยู่อีสานแดดเนาะ
ไปจะได้กระปุยล่ะ
อืม
บ่เออใส่จากมือกระปูมาสามโตใส่แสดงว่ากระปูเฮาอะ
ได้หลายบ่ชาวแคท
นะ
ป่าเนาะ
ได้อยู่ได้
อื
บักดำในไหนบ่
ม
ฮะ
บักดำ
จากแลไปแหละบ่เห็นเขาเลย
เบิ้งที่โทรมาก็ที่โทรมาเอาหนีขาสี่ก็
นี่ค่ะสิยัง
เอ้ายังมากินสี่เขาที่ดีพี่หนึ่งเด้
น้องแคทเอาปลามาให้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเนาะ
มันบ่มีตัวใหญ่ดอกได้แต่ตัวสำนักแล้ว
สั่งเอาสิน้องซิโน่กันนะ
จ่ายแล้วไหม
แต่พี่กายนี่
อืม
ก็ลืมเลย
โอ้ บ่สักแคท ผลแห้งมันบ่ได้จะได้ปูได้ปลานี่
เอ้าถ้ามันมันถึงแห่งสิได้แล้วนี่ฝนเช้าแล้วมันบ่ลง
เอ้พี่น้องเอ้ย
จนแพ้อย่างเงี้ยได้หนาหลี
เอาให้ห่างกัน
โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ลงไปไหน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่พี่น้องเอ้ยข้าวเบื่อ หมักพริกกับ ข้าวมาพี่น้องเนาะข้าวสารเท่านั้นแหละข้าวมา เอาให้แหลกเลยพี่น้องเอ้ย
ยันบ่เผ็ดเด้
หยัดบัวเพชร อืม
ตื่มอันนี้ใส่จักหน่อยเนาะ
แล้วแต่ แต่พริกล้อ
บ่ตัวแดงมันก็บ่ มะอื้อใส่ลงไปแล้ว
ใช่แล้ว
กับน้ำยานาง น้ำยานาง
โอ้ โธ่ แกงมะอื้อหรือแกงมะ น้ำไม้เนี่ย
ยานบ่มีตอนใหม่นะ ปะลูก
มีแต่เครื่อง
มีแต่เครื่องเน้นเลย
น้ำยานางพี่น้องไปลงไปแล้ว กับมะอื้อ
กินกับผักแหวนเนาะ
หรือว่าฟักทองพี่น้องเนาะ
เจ๊โลดพี่น้องเอ้ย ปลาเด็กตุกตัวเม็นๆเน่าๆสักหน่อย ใส่กระปูคุหนึ่ง
ใส่ทั้งดิบทั้งซุปบ่เดือนเนี่ย อ๋อพริกแห้งก็ใส่พริกดิบก็ใส่
คายุเขาเตรียมการมา
อืม
จัดเพื่อสิมาหมากระเบื่ออีก
เดี๋ยวสิได้แกง อ๋อ ตำเองบัดนี้
ตามพอมันบวชนี่นะ เพราะว่าจนมันปุยแล้ว ปลาเค็งแล้วก็ปูนา
ใส่ปลาเค็งใส่ปูนาพี่น้องเอ้ย แซ่บโลดนะ ครับเนาะ
เอาน้ำมาใส่อีกเลย อืมพี่น้องเอาน้ำมาใส่อีกก็เด้อ น้ำมันหน่อยพอฮะบ่ทันใส่ปลาแดกซ้ำ อืม
แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย ฟ้าโทรมาปิดกระลอนเลย โคตรโพ่เลย
พอที่มากมาก
เอ๊ะเนี่ยโตมาสูงมา มาอย่างนี้เฮ้ย เฮ้ยเวลาเอาขาไปส่งให้เต้งเด้อไปส่งนี่ใส่
<laughs> ล่าสุดพี่น้องเอ้ยสาวหลา ที่แต่งขอดให้เคยหลาเมื่ออะไรเนี่ยเนาะ
บ่เป็นเมื่อยังดอก
เมื่อยามป่า
ไม่ เมื่อนอนเผาหลี
<laughs> คิดว่าพ้นแห้งพี่น้องเอ้ย มันบ้านปังมาพ้นบ่แห้งพี่น้องเนาะกับบ้านเคยหลา
มันแดดเด้บัวมันแดดมันลายมือเลยคล้ายๆกับพระจันทร์มันโซ่นะ
บัดทางน้ำโมงบัดพ้นแห้งป่าลงตรงสนั่นพันพื้น บ้านปังนะเพราะหัวพ้นตกพี่น้องเอ้ย เฉพาะมันมืดเท่านี้เนาะ อืม <laughs> แห้งครึ่งๆ วาดพี่น้องเอ้ยเต็มหม้อแล้วเนี่ย ยังบ่ได้ใช้อีหยังเลยเนี่ย
ตาเขาเหลือเบี้ยเลย สีม่วง สีเหลืองออกไปแล้วม่วง
โอ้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 
สีม่วงแต่มันมีมันมีแบบนี้คล้ายกันเนาะเออ จะว่าซื้อมาให้นะสิยังซะ
ขาล้นขาล้นจะนาสิกำก้นหม้อ
อื
อ้ายผูกงำโค้งก็มี
ม อืม คือกระโดดแท้เลย
อืม ลวกใส่แล้วปลาแดกนะยังอยู่
ยัง
เอ่อ ปลาเค็งนะพอดีเหลือแต่ก้างเนาะ
แบบใส่เอาความนัวเลย
<laughs> บ่แม่นใส่กินโตมันบ่
อืม
พอพอพอลวกปลาแดกใส่ปลาเค็งสิเปื่อยเลยนะ
เรียบบัวนะ
ลวกปลาแดกใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าโถ
ตัวตัว
ตวงบ่
นี่จ้า
เอาใส่รถนะ นัว
ซาขวดออกมาเขาใส่เบิดอันนี้ จอง มันจังนัวเลย
ลวกปลาแดกใส่พี่น้องเอ้ยว้าหอมกลิ่นปลาแดกกุ้มๆเลย
โอ้ หมาขุบหมอซะ
แม่นอาจังสิขาว
ศัลยกรรมเอง
แม่นศัลยกรรมเองซะเลย อยากได้หน้าขาว ตามด้วยผักขะแยงพี่น้องเอ้ย เอ่อรสหมอหมอน้อยพอแล้วแม่นี่เอ้ย
อือฮะ
อืม
อืม
เอา
หิวข้าวเรามันกับสันๆเส้นๆสรุปชุลุ่นไปแล้ว
หลุดมือหลุดตีน
มันกินไปแล้ว
<laughs> อืมหอม
ใส่แป้งนัวแล้วบัดนี้บวงหนึ่ง
ครับบ่ เป็นงัวลงแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม ผักขะแยงมันบ่อยากพอปานใดพอ
อย่างน้อยบ่ใส่อีกทีคือว่ายังไง น้ำบ่หลายพอบ่
พอดี ป้าจะมักหมัก
อืม พอพอปลาเด็กปลาสิมุนเบิด
เห็นละผัก
อืม
โคตรผักเลยเนาะ
เอาคิดว่าเลยสิโคลนอยู่เนี่ย
ซิมก่อน
ซิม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  เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยรอแต่กินเนาะ อืม แดดเปรี้ยงๆพี่น้องเอ้ยทั้งนี้ซ้อมน้ำไม้พี่น้องเนาะ
บางทีเรื่องคือกันสูง กูก็ลืมเบิ่ง
<laughs>
ส่งกับสีดำ
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดี
จะไปนอนส่งกับสีดำ
ได้หลายป่ะปลาหน่อไม้นะ
เล่น
ป๊อดโต หนึ่งเทนสี
ทีหนึ่ง
หนึ่ง
เห็ดทงกับประเทศไทย
อ
เฮ็ดให้เจ้าเสือบอกกล้าจะเถื่อเนาะ
ืม อืมเอาหน่อไม้มาฝากลูกฝากผัวก่อน
หาลูกหาครัว
เอาเมื่อผากูกับหญ้าเลยลูกกับพัวกับสิมา
หาผัวกับยาสั่งกิโลที่แสดงบนนี้ยังมาได้คนตกนี่นะ
อืม
มันโตขึ้นเนาะ
เว้นควายมันได้
อืม
ดูสั่งกัน คือบ่สั่งมาเยี่ยมออกนำ
ปลาได้กระตาเล่หนึ่งผมบ่ปะ
ว่า จะเล่นกับพูดว่าเหมือนน้องเลย
อืม หลายอีหลีนี่พี่น้องเอ้ย
อืมมันหึงไปต้องกินนี่
ประมาณสี่ห้าโลพอได้เนี่ยมือได้ป่าสิมือนี่
แล้ววันชิ้นนี่แหละ
หลังวันศิล
มันซินกับเอาไม้เฮากี่โลนะ
อืม สแกนลาบ่อัน
แต่บอกว่า
บ่ต้องเสียดแล้วหูอยู่
นี่บอก
สแกนลาบ่อันว่าซั่นพี่น้องเอ้ย คันคันจะเอามาส่งถึงวันศิลก็ได้
นั่งใส่ไหม
<coughs> โอ้ย โทษทีพี่น้องเอ้ย
อ่าทำอะไรคะมันมาตาม
โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องลงไป
ว่าย
ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ
มือวันที่หนึ่งนี่แล้ววันศิลน่ะ
มื้อนี้ก็สามสิบบ่
พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี
สามสิบเอ็ดหรือสามสิบ
พี่น้องเอ้ย